ปราบทุจริตช้า ปปช.ชี้พลตำรวจตรี พันตำรวจเอกชาย หญิงบช.ปส.ร่ำรวยผิดปกติ ส่งอัยการร้องขอต่อศาลสั่งให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน และลงโทษทางวินัยไล่ออก พันตำรวจเอกวิรุตบอกข้อเท็จจริงมีตำรวจผู้ใหญ่ร่ำรวยผิดปกติต่างไปจากข้าราชการที่สุจริตทั่วไปมากมาย เพราะพวกเขาส่วนใหญ่มีเงินได้ในรูปของส่วยสินบนจากผู้กระทำผิดกฎหมาย และผู้ใต้บังคับบัญชาหลายรูปแบบ แต่ส่วนใหญ่จะแอบซุกซ่อนทรัพย์ไว้ในชื่อของคนอื่นเช่นญาติพี่น้องหรือเมียน้อยรวมทั้งเงินสดหรือทรัพย์มีค่าก็สามารถเก็บไว้ในที่ทำงานหรือบ้านตนเองได้ และการตรวจสอบชี้มูลของปปช.ก็ใช้เวลานานเกินไปทำให้ตำรวจผู้ใหญ่ที่ทุจริตไม่กลัวความผิดอาญาหรือการถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรงไล่ออกปลดออกอะไร เพราะส่วนใหญ่มักจะถูกวินิจฉัยชี้มูลหลังเกษียณราชการไปนานแล้วแทบทั้งสิ้น